คนรักสุขภาพมาทางนี้ค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำผักผลไม้ปั่น ใส่แบบของที่มีประโยชน์ลงไปแล้วก็เอาไปปั่น คนรักสุขภาพจะต้องทำดื่มแบบนี้นะคะ เรามากินให้มันเป็นหลักเลย เราจะได้สบายแล้วมีปะมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรแบบเนี้ย กินผักให้มันเป็นยาเนาะกินผักเป็นยา กินอาหารให้เป็นยาเออกินผักให้เป็นยาเนี่ยวันนี้เราก็มีพวกแอปเปิลมะเขือเทศ กีวีแครอทเนี่ยเราเนี่ยก็แล้วก็ฟักทอง เราก็จะเอาพวกเนี้ยค่ะมาแล้วก็พวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเนาะมีบลูเบอร์รี่ มีฮัสคับ มี อ่าสตรอเบอรี่ มีอะไรต่ออะไรที่มันบำรุงสายตาเนี่ยราสเบอร์รี่อะไรเราก็เอามาใส่แล้วก็ปั่นลงไป เราไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันจะอร่อยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ใส่แค่น้ำเปล่าลงไป จะเอาน้ำร้อนหรือจะเอาน้ำเย็นก็ได้ ใส่ลงไปแล้วก็เอาไปปั่น เราก็มาดื่มแบบเนี้ยค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง จะได้มีวิตามินซีเยอะๆ และมันก็จะได้ไปช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ถ้าเราทำดื่มแบบเนี้ยมันมีประโยชน์กว่าที่เราไปซื้อวิตามินซีเป็นเม็ดๆมากินนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ